สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อสิเอาขวัญข้าวขึ้นเล้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดือน 3 ใหม่ 3 ค่ำเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮามันสิบ่ได้แบบ มันก็เดือน 3 ไขประตูเล้า ผู้อยู่ขี้ไผนะเว้าอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังสิคั่วไก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแบบคือทางผู้ไทยเขาเจ้า หรือว่าลาวเทิงอิหยังแบบเขาเจ้าสิอันนั้นกว่า แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายเนาะ บ่ได้งาน บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์หรือว่า แต่ถ้าแถวทางอันบางบ้านก็เขาเจ้ากินกันคักแต่ <laughs> เฮ็ดฟันเขาบอกข้าวปุ้นแบบขึ้นเฮือนนั่นเฮือนนี่ กินเฮือนนั่นเฮือนนี่ เฮ็ดคู่หลังเฮือนเนาะ แต่บ้านเฮาบางหลังเฮือนเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดมั้ง เฮาก็บ่ฮู้นี่กะ แต่ว่าเฮือนเฮาน่ะเฮ็ดคู่ปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่เฮ็ดคู่ปี แต่ว่าต้มแต่ไก่แล้วก็เอาขึ้นแล้วก็เอาขวัญเล้าแค่นั้นแหละ แล้วก็เอามาซั่วกินเท่านั้น <laughs> บ่มีหยังหลายเนาะ แต่บ้านอื่นเขาเจ้าสิกินเหล้ากินเบียร์คักได้บางบ้านนี่ แต่บ้านเฮานี่บ่ปานใด ธรรมดาเนาะ เฮ็ดเอาฮีตซื่อๆ แต่แถวผู้ไทยแถวอันแบบลาวเทิงเขาเจ้านี่ เขาเจ้าเฮ็ดคักบ่แม่ ส่ำบุญ ส่ำบุญอันหนึ่งพุ้นแหละเนาะ มีกับไก่เขาเนาะ เชือดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทำการคั่วไก่ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อากาศเย็นๆ บ่หนาวปานใดมื้อนี้ พอดีอยู่ได้ พอดีอยู่สบาย แดดก็กำลังออกแล้ว อากาศดีมื้อนี้เนาะ บ่หนาว เหมาะแก่กับการคนขี้คร้านอาบน้ำเนาะ อาบน้ำได้ แต่เฮานี่อาบคู่มื้อเด้เฮา ลกขนบัวมันออกก่อน ขนหลายๆ
แต่มันเพียงห่อยาวๆ มันก็พอปิ้นไปทางนั้น
ของ <laughs> กะหกๆ แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน กะสิประมาณนี้แหละ บวยขี้ไผ่ได้นี่ วางล้างถ้วย ด้านหลังกะบ่จักของบ่จักอีหยัง กะตอกกะตา
เออ ชาวบ้านเนาะ
แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดแบบคือไก่ควันเลยแหละ เฮ็ดคือไก่ควันแล้วก็ นำไปต้มเนาะนี่พี่น้องมีเสียงกระแหบแล้วนี่ กำลังยิบคันมักเบงเนาะพี่น้อง
นี่ขนมเบงกับงาม
แม่ยิบเด้ ตอนแรกว่าเฮาสิยิบ <laughs> เฮายิบแล้วมันเปลืองตองอย่า ตองอึด
ตองอึดงาม แม่ค่ะบ่มีหอตอง
ตอนนี้ก็รอทาไก่ชุกตอนนี้อะ ใครประตูลาวหรือเปิดกับประตูลาวก็ไม่
ถ้าผมตัวเราใช่
ใครประตูลาวเดือน3ออกใหม่3ค่ำ เพื่อนแม่น้องบุ๊กกับเห็ดคือกันได้อเพื่อนพี่น้องเลย ฮะ เห็ดคือกันเนาะ หลายเฮือนอยู่เห็ด เพื่อนกับ466แม่เนาะบ่ว่ากัน มันทันได้มีอ่ะ แถวโต๊ะแถวเตียงก็มีแต่ เครื่อง ไปหาอัน
เด็กน้อยเขามาดิ
ดำนาแล้วก็ เขาสะแถวนี้เนาะเขามาหลินแถวนี้เล็กน้อยก็ แล้วแล้วบ่
ปล่อยกล้วยนะไป
หืมยังไม่ได้ปล่อยบ่
จักไปส่องไปปิ่นปอก
หากระเตรียมมาหอนนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ใบคูณใบยอคันบักเบง นั่นน่ะจะเป็นคันหาแต่คือเห็นมีเทียน กอกยาหมากๆผู้ แล้วแหล้วเนาะพ่อพี่น้อง ไก่นั่นนะ ฮะ สุกคักอะไรเหลืองคัก
ผ้าสินผ้าผ่า
สินแพเอียงอันนี้
เรา
เรา
น้ำ
เหลาเนาะ น้ำผึ้งเอ้ยน้ำผึ้งว่ะ
ปากเล่าเดือนสามออกใหม่3ค่ำ
ที่เหลือก็เอาขึ้นเล้าบัดนี้ก็ได้
กบบ่มีปากนั่งบ่มีหู
ตามไป หัวเหือน ไม่ใหญ่แล้วแล้วพี่น้องก็ยังแต่ห้าวเลย ห้าวไก่ฮากระซุก เราก็หกหกพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย แม่งอีสั่งอันนี้ป้องกันหนูเนาะอันนี้ป้องกันหนูป้องกันนกกระจิบ ที่จริงกับเขาบ่ได้หลายดอกเหล้าเพราะมันน้อย <laughs> คันเหล้าไม่ใหญ่และเหล้าใหญ่
นะ โอ้ ไม่ได้บาท
เฮาเป็นคนเบิ่งซื่อๆเฮาบ่รู้เรื่องหยัง
นี่แหละมือสันวันซ้อมือประกอบวันงามเลยจกปากเหล้าปากแข้ เดือน3ออกใหม่3ค่ำ มีผ้าสิงผ้าผาเนี่ย กินบ่ให้จกกินบ่ให้บกจกบ่ให้ลงแล้ว ค่อยๆตึงบ่ค่อยๆนู้นแหละ ไก่เขาเหล่าให้หลวงผ้าสิงผ้าผาเหล่ากองไข่ มันมังเบ้ง มันแต่แม่ มักบึงไข่มาบูตาตาไข่มาป่าแล้วให้ คงเย็น
เสียงเป็ดก็เพราะเสียงเป็ด
กินค่อยๆกินให้ลง ค่อยๆตัดกินค่อยๆหนู นะฟันข้าวเจ้าเท้าข้าวเหนียว จกปากเหล้าปากครอบ ผ้าสิงผ้าผาเป็นต่อไปกินให้จก บกจกบ่ให้ลงนะ
อันนี้
ไม่คนไม่
ใส่อันปากกระตูนี่
เสียบหัน
แล้วเนาะพี่น้อง
กินบ่อยบกจกบ่ให้ลงเลย
โหเอาขึ้นไปเทิงพุ่นแหละ เช็ดชิ้นชั่วไก่แบบนี้ <laughs> เป็ดมันห้องเนี่ย อากาศดีขนาดเลย ทำการจีกชิ้นไก่เนาะพี่น้อง งามอยู่เพราะ เบิ่งข้างไก่เนาะพี่น้อง โอ้แดดอะไร
เก่งนะไม่ตกละ
พาเอาเบิ่งข้างไก่ก่อน ได้เวลาปรุงแล้วพี่น้อง ผิด เอาขัวไปใส่ลาย ในหนึ่งนะแม่
พ่อเขาใจอีกเพชรนะ
บัวหมักขอขัวลาย
พ่อมึงซีมเลยนะวะ ใส่อีกผิง
พอแล้ว เป็นบ่วงนะมันสิเผ็ด แล้วแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ขัวกุ้งลาบซีนเอ้ยซื้อมาตลาดเนาะแล้วก็สมผัก ชั่วไก่ มาพ่อพี่น้องข้าวเช้านำกัน แซ่บ
บอลมันจะเป็น
ไปพี่น้อง
เป็นโอกาสเป็นสีแดง
เห็นอยู่บ่นี่
โอ้ยน่าสมพักแม่น่าสมไง
แก่ หกอันนั้น
สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
กินทำไมไม่ใหญ่อ้วนเต้า
มากินข้าวเช้าพี่น้อง
แม่
ซั่วไก่
มาไม่ใหญ่
ลาบนอนเพียสมพักพี่น้องลวกกุ้ง
เอ้า มันเทิงได้จงไว้ให้กินเราเพิ่นกิน
กินข้าวเช้าไอ้นอนทางนะครับ
มาใครจะซื้อที่บอกกินกับกุ้ง
กินอยู่นี่ดำก็ล้างมือก่อน
นั่น
บอกนะกินไก่แล้ว
เบิดเท่านั้นแหละอันไปใส่ดอกก็ได้เพียงก็บอกขาดมือ
บักเลิมให้ไปหดชวนให้กับบอกไป
หมดเลยแล้ว
แดดโคตรเด้อหา
มาไม่ได้
เอา
สาวเป็นแบบบอก
แต่มึงไม่ได้หยั่งมาหินเลย นอนแล้วก็ป้าปานกัน ให้อยู่ไปซองถวยใหญ่ก็ท่าน
อะไร ตรงไหนเพื่อ
ไปเพื่อนน้องตัว มึงจะหาของเริ่มมาประสวน
ลงวัดบอกขึ้นมาจะเขียนยังไงจะไปนะไปแก่เอานะ
ตะวันบ่กิน
กินอยู่
ตะวันเอ้ย
แห้งอยู่บ่
บัดจะเป็นวินว่าวิน
มันก็แห้ง
กินเนี่ย
นั่นอยู่วัดหน้าตัวเป็นวิน
เอา เจ้าถึง
คุย ขึ้นคุยขึ้นหลดเลย
เอาเจ้าถึงมาจับมาคุด
คุยแห้งเลยไม่ใหญ่
แน่ มากินแหละ
อันนี้ทุกคนกินข้าวเช้า
เริ่ม
ชั่วไก่
เริ่ม แอนจะใส่
ไปสมุนไป
มาหากระเพาะ
หวาน
ลูกบ่จักบ่แห้งแน่แล้วเลี้ยวๆบ่
อะไร
มันหากระเพาะมันหนาวพี่ลึกโคตร
ข้าวคือแบบ
ลาบเก็บกับมัน
หนาว บ่หนาวก็มันแตกแล้ว
อ้าวทั่วไก่
เห็นบ่อันให้ขมนอีก
ลาบกุ้ง
แต่เขาก็หมักทั่วไก่เขากิน
เลยขวดกุ้งลาบกุ้ง
แชะแชะน้ำมันมันตีน
ว่ามันหมักทั่วไก่
เขาว่า เจ้าบ่เห็นแตกเขาบ่ได้ มันก็เป็นน้ำเนื้อเนาะ
มันจะเชื่อ
แต่มันก็เป็นนะคือว่าเจ็บตา เจ็บมันได้สิละเ
เด้อกินข้าวตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่อีเนียนขึ้นปีนตา
กระเพาะให้หมัก
ติดตาปีนไปปีนใส่ลม มาแมลงโหลน้ำตามันไหล
ฮะ
สู้คันคัน เจ็บตา
ถ้าว่าเริ่มมันคือประชวนแต่ว่า
ในตลาดนะที่เหลือคนขายเนาะ
คนขายหลายกว่าคนซื้อ
ที่เหลือกับคนขายนะ
คนเราไปยื่น
บ่จักคนแน่สิชื่อ
คนเราไปยื่นบางอีตาอันขายหักไม้อันนะขายยามาแล้วร้องเพลงเนาะ
ขายทำไมนะครับ
เอานั่งอยู่ซื่อๆนี่ดู
ทางเข้าฮะ
อย่ามาใกล้ไอ้นี่อย่ามาใกล้ไอ้นี่
ไม่ดีกระเพาะกระแพะ ดีบัดโกโล
ไปห้องพ่อมึงเหียน
เป็นยาสมุนไพรเป็นหักไม้ยัง เรากิน
เขาบ่ไปแล้วก็ไปกบหมักชาลี
เอาเปิด
แม่มันตัวดำตัวเนี้ย
เสียงเปล่า
มันขี่มาเนี่ยคือ
หาพื้นมันมา
หาพื้นได้อันนี้นะเหยียบมันมา เอาบอแม่มันว่า
มันหลบความหู
หาพื้นนี่
รถกำลัง
ยัง
มาตั้งรถ
ยังไงหนึ่ง
เอาปลาขึ้นหาที่ข้าว
อันนี้
ปลาตัวปลามันยังกินอยู่
ใช้ว่าต้มซุปแต่เฮิงเขายังไม่ได้กินหรอก
แต่เท่าๆตัวแล้ว
เป็นถั่วแล้ว
แล้วค่ะผู้แก่ผู้แก่เพ
ได้ไม่ได้
แก่พิจารณา
ก็อย่างที่ตัวไก่เพื่อนเรา
ลาพระจักเนาะพ่อพี่น้องบัดสุขุทุกคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตักอีกรอบใหม่แล้วไปแล้วพ่อพี่น้องสบายดี
ข้างใน